สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละอองดาวภูกิ่งหิน หัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี ดิฉันขอรายงานผลสะท้อนความสำเร็จในการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี
ซึ่งมีแนวทางขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ของวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี มีการดำเนินงานตามคู่มือศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง มีการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาในการเข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในการเป็นผู้ประกอบการ และการเขียนแผนธุรกิจของแต่ละแผนกวิชา สอง มีการจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในการเป็นผู้ประกอบการ และการเขียนแผนธุรกิจ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบเก้า คน โดยมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มาให้ความรู้เรื่องแนวทางการเป็นผู้ประกอบการใหม่ กลยุทธ์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ การเขียนแผนธุรกิจ Business Model Canvas มีการประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจจากบุคคลภายนอกสองท่านและบุคลากรภายในหนึ่งท่าน มีการศึกษาดูงานตามแผนธุรกิจ มีการดำเนินงานตามแผนธุรกิจที่ได้รับจัดสรร โดยมีธุรกิจใหม่ดังนี้ โดยมีธุรกิจเก่าคือ มีการแต่งตั้งครูนิเทศให้คำปรึกษาในด้านธุรกิจให้กับนักเรียนนักศึกษาในการประกอบธุรกิจ มีการเผยแพร่ให้ความรู้ในการดำเนินธุรกิจ มีบุคคลภายในและภายนอกมาศึกษาดูงาน มีการส่งเสริมสนับสนุนแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด Triple R ธุรกิจเต้าหู้ไข่ผำออร์แกนิก ได้รับเข้ารอบ แปดสิบห้า ทีมของอาชีวศึกษา แปด มีการส่งประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ธุรกิจเต้าหู้ไข่ผำออร์แกนิก ดังนั้นจึงเห็นได้ว่า ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี มีแนวคิดที่จะยกนวัตกรรมสู่การดำเนินธุรกิจ ส่งเสริมนักเรียนนักศึกษา ให้มีแนวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลงาน นวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ ให้ต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ โดยร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานราชการ สถานประกอบการในท้องถิ่น และพัฒนาทักษะนักเรียนนักศึกษาอย่างมืออาชีพ ได้รับสนับสนุนเต็มที่จากผู้บริหาร จึงสามารถพัฒนาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ให้เป็นศูนย์กลางในการริเริ่มสร้างสรรค์ ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างผู้ประกอบการใหม่บนพื้นฐานธุรกิจเชิงสร้างสรรค์ สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น